มันแจ้งกันว่าเป็นรถตู้ที่มีเครื่องหมายกาชาดพร้อมทำลาย
อืม ได้ยินเสียง ลูกคอด้วยนะ
ลูกคอก็ลง
นี่อันนี้เรื่องจริงเขายิงรถพยาบาล
มันรายงานว่าเป็นรถตู้ที่มีเครื่องหมายกาชาด
มันไม่สนเลย เราเสียงเป็นเสียงมาเป็นเสียงมาไม่เห็นหน้า
อ๋อ คือมันแจ้งกันว่าเป็นรถตู้ที่มีเครื่องหมายกาชาดพร้อมทำลาย
อืม ได้ยินเสียง อืม
ครับรอบที่3ก็เลยต้องเป็นรถผมรถกระบะพลเรือนเนี่ยเข้าไป
อืม
เพื่อที่จะไม่เป็นเป้าหมายของทั้งฝ่ายตรงข้าม
มันยิงใส่รถตู้และรถพยาบาล4 รอบนะใช่ไหมมีโดรนบินตามด้วยนะ
ใช่มีโดน
มีโดรนแบบโดนระเบิดอะโดนบอมอะ บินตามเขาด้วยแล้วก็ โดนระเบิดลง2 ลูก3 ลูก มันรอดนะมันรอดแต่
ลูกค
ลูกคอด้วยนะ
อก็ลงครับ
รอบสุดท้ายลูกคอลงตรงที่น้องเสียชีวิตอ่ะ
ลูกคอ เออ
โดนซ้ำเข้าไปซ้ำพวกผมอ่ะซ้ำเข้าไป
เออ ซ้ำคือพอรถพยาบาลไปจอดมันเอาปืนคอลงเลย เพื่อซ้ำเจ้าหน้าที่ด้วย
แต่ก็ยังรอด
อุ้ยแต่พวกนี้รอดนะ
พลาดดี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 
พวกนี้รอดนะเดี๋ยวค่อยจับตอนสงบแล้วค่อยจับไปออกรายการ